นะ คือเดียวเหมือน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 ขี่ใส่ใจมันนะแหม่เข้าใจบ่ ซื้อทงซื้อทองให้แล้วบัดนี้ <laughs> หักหน้าใครบางคนนี่ เออไลฟ์สดโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้แหละนี่อีนี้ก็เจ็บจี๊ดแล้วทีนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับด่ากันแน่นอน แฉกันแน่นอนฟาดกันแน่นอนรอดูครับ อ่า นะครับ ถ้าอีหัวดำไปสนับสนุนสองตัวนี้ ทำให้อีทำให้อีหยวกโอ้ดิ้นใหญ่เลยทีนี้นะเพราะแม่นอกไส้มันไม่ให้อะไรนะ เออมันได้ทุกวันนี้ก็เพราะอีหัวดำนี่นะ เออ เมื่อก่อนเมื่อกี้นี่ก็ไปอะไรครับโอ้ไปชื่นชมนู่นไปเลียแคมอีอะไรนะ อีนอของหนูนู่น เออ <laughs> เออนะครับนะ ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งนะที่นี่เห็นไหมล่ะมันเป็นแบบนั้น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเห็นไหมล่ะชัดเจนไหมทีนี้ นะครับ โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> มันเป็นยังไงทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ชัดเจนไหมงานนี้ เรียบร้อย อ่าถูกทิ้งอีกแล้วเขาไม่เอาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เออเขาไม่เอาแล้ว นะครับ แฉกันแน่นอนครับรอดูครับแฉกันแน่นอนคุณประเสริฐคุณโสพลสวัสดีครับคุณสมมาตรแฉกันแน่นอนครับบันเทิงแน่นอนเอาดันๆนะครับสามร้อยไลค์ อ่าบันเทิงแน่นอนครับงานนี้ ทำให้ใครบางคนนอนไม่หลับกินไม่ได้ครับตอนนี้ ของก็ไม่มีกระจิตกระใจขายของคุณมายุราสวัสดีครับ อ่าไม่มีแม้กระทั่งกระจิตกระใจขายของครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับตอนนี้นะเออนะ ของก็เขามาขายตัดราคานี่กูบอกแล้วการค้าขายคือการแข่งขัน อ่าคนไหนขายถูกเขาซื้อคนนั้นเนี่ย นะสินค้าเหมือนกันเกรดเหมือนกันแต่มึงเอามาขายแพงมันเกินราคาเข้าใจไหมนะ นะ อืมมันเกินราคา นะครับ เอามากเกินไปไง อ่าแล้วก็อะไรทำให้ โอ้ยทำให้เกิดอาการอะไรครับโมโห เออ ขายของก็ไม่ได้นี่ เออสองตัวนี้ก็ไปอะไรทีนี้ไปกับอีหัวดำทีนี้ ไปฉลองไปงานวันกงวันเกิดไปเที่ยวโอ้นางคงนางเครื่องด้วยนะ เออนะไม่ได้ไปกับเขาด้วยโอ้ยตายแล้วชีวิต <laughs> อ่าคุณสุพิตาสวัสดีครับคุณสมนึก อ่านะ โอ้ค่าเครื่องไปกลับโบเลี้ยงอีกทีนี้โอ้ยกินกงกินกุ้งอีกบัดนี้โอ้ตายแล้ว นะ มันไปได้กินอะไรขนมจีน ขนมจีนบุฟเฟ่ อ่าแต่เขาไปได้ทงได้ทองได้นั่นได้นี่ทีนี้เห็นไหม อ่า แต่มันปกติผิดปกติมากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออที่เขาไม่เอา นะครับ ต้องทำอะไรเขาผิดใจสักอย่างนี่แหละนะ เขาก็เอาสองคนนี้ ไปถามความจริง อ่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น อ่าว่าเงินลงทุนลงทุนให้ ไปทำนั่นทำนี่ว่าเอาอีสานเขียวไปถามอยู่แล้ว นะแต่อีตินุ่งหมูเขาก็ไม่ได้ไปด้วยกันหลังจากมีการร้องเรียน ไปหาท่านนายอำเภอ เห็นไหม เออ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเขาก็ติดต่อสองคนนี้ให้สองคนนี้ไปเที่ยว ซื้อตั๋วค่าคงค่าเครื่องให้ทีนี้เห็นไหม นะครับเพื่อเขาจะไปถามอะไรสักอย่าง นะครับ เพื่อจะหักหน้าใครบางคน ตอนนี้ใครบางคนก็นอนไม่หลับแล้วครับ ความจริงกำลังจะเปิดเผยครับ อ่า นะครับความจริงกำลังจะเปิดเผยมีคนนอนไม่หลับแน่นอน กลัวแล้วครับตอนนี้ อ่าปัญหาเรื่องที่ดินนี่แหละครับ เพราะอีนี่เอาเงินเขามาซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับ เออน่าจะไปลงคาถามากินความคิดเขา เออไปหลอกเขาว่าอะไรพี่ซื้อเลยโอ้ทำเลดีมากทำเลดีมาก เออเราต้องปลูกนั่นปลูกนี่นะเดี๋ยวหนูทำให้อย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละครับความลับกำลังจะเปิดเผยทีนี้ อ่าปกติมันจะมาที่บ้านแล้วบอกปลาเข็งคางดำ ก็ไม่มาอวยมันเหมือนเดิมแล้ว เพราะเป็นคำสั่งของใครครับคำสั่งของอีหัวดำอีหัวดำมีเงินไงทีนี้อ่าต้องรับฟังมันทีนี้ นะครับ อ่าต้องรับฟังมันอย่างเดียวทีนี้ นะครับ อ่ายิ่งเอาสองตัวนี้ไปทีนี้ ยิ่งทำให้คนบางคนใจใจจะขาด อ่า นะครับทำให้เกิดอาการโมโห นะครับมาออกมาเล่นคนนั้นออกมาด่าคนนี้ทีนี้ ของก็ขายไม่ได้ เห็นไหมครับชีวิตมันขาลงทีนี้ ไม่หนำซ้ำเขาลงมาตรวจสอบแปลงที่สองเข้าไปอีกโอ้ยตายแล้วชีวิต <laughs> เออจะลงมาตรวจสอบแปลงที่สองอีกแล้ว โอ้ยตายตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น นะครับถึงเป็นแบบนั้น ผลสุดท้ายไม่เหลืออะไรแล้วทีนี้ <laughs> เออบ่เหลือหยังมานี่ นะครับ ไม่เหลือใครสักคนนี่แหละครับคนเราไม่ซื่อสัตย์ เออไม่ซื่อสัตย์ นะครับ จะไม่เหลือใครทั้งนั้น มันเกิดความเครียดตอนนี้เดี๋ยวบ้ากำเริบอีกทีนี้ นะครับ เดี๋ยวบ้ากำเริบอีกทีนี้ เออพี่น้องของหนูก็ไม่ได้เห็นเอ่ยชื่อแล้วนะตอนนี้ไม่เคยเห็นไม่เห็นเอ่ยชื่อแล้ว ไม่ออกมาพูดแล้ว เออไม่ว่าจะเป็นพี่มะพงมะพร้าวอะไรก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วนะตอนนี้หมดแล้ว เออเปิดอาลาดแล้วครับ <laughs> เปิดอาลาดไปหมดแล้วนะครับ พี่น้อง เห็นไหมครับ มันเกิดมามาจากไหนเกิดมาจากพฤติกรรมมัน อ่าแล้วทำไมพี่รอเรือถึงไปก่อน มันเกิดมหกรรมที่อะไรครับไปหลอกเขาว่าจะทำรันยงรันยางอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมครับในนิทานเรื่องนี้ เออจะให้เขามาลงลงทุนถมที่ถมทาง เอาเป็นแกงนะ อืมก็มีใครหลายคนมาพูดมาคุยด้วยไม่ว่าจะเป็นอีสางเขียวอีตีนุ่งหมูบักซอกที่นี่ เออพากันมาคุยมาเจรจานะแต่เขาไม่ทำไง เพราะมันใช้ทุนเยอะเห็นไหม อ่าเพราะมันใช้ทุนเยอะใช้เงินเยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น นะครับ อืมมันเป็นแบบนั้น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม มันเป็นแบบนั้น มันใช้เงินเยอะใช้ทุนเยอะทีนี้ นะครับ โอ้ยตายแล้ว มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นชีวิต เห็นไหมครับขาลงแล้วผมพูดแล้วรอดูจุดจบนะทีนี้ รอดูจุดจบได้เลยครับ ชีวิตจะไม่เหลือใคร แม่นอกไส้ก็เอาแต่คอนเทนต์ สร้างแต่ปัญหาให้ลูก <laughs> อะไรนะ นี่แหละเขาถึงบอกว่าอ่าอะไรนี่ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนพิสูจน์ทุกอย่างครับพี่ แต่เขาตาสว่างแล้วไง เขาตาสว่างแล้ว ทำไมเขาถึงสองตัวนี้ไปเพราะอะไรครับเขาไปค้นหาความจริงไปถาม แล้วเขาก็ไม่ได้ชวนอีนี่ทีนี้ เห็นไหมล่ะ เขาไม่ได้ชวนไปนะ นะครับ เพื่อหักหน้าใครบางคนเพื่อจะเยาะเย้ยใครบางคนหรือเปล่านะจ๊ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิตทีนี้